بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبي نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي نظيم رب صلي صدري ويسر لي أمري وحدة من لثاني أفقه قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضاه อสลามุ a s s a l a m u a l a i k u มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ t ขอความจำเริญความเมตตาความปรานีจากอัลเลาะห์ซุบฮานะะฮูวตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ชมทุกท่านพี่น้องครับกลับมาพบกันในช่วงประตูสู่ความเมตตาของอัลลอซุบฮานะะฮูวตะอาลาพี่น้องครับหลายหลายคนส่องแสวงหาความเมตตาจากอัลลอซุบฮานะะฮูวตะอาลาแต่เราก็ต้องส่องแสวงหานะครับว่าอัลลอซุบฮานตะลาจะเมตตาอันเนื่องด้วยจากสาเหตุใด เราก็ต้องขนขวายเราก็ต้องขนขวาว่าอัลลอฮ์รักอย่างใดอัลลอฮ์จะเมตตาเราแบบไหนพี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องขนขวายนั่นก็คืออัลลอฮ์นะจะรักอัลลอฮ์จะเมตตาบุคคลที่มีรู้จักเขาเรียกว่าขันติผู้ที่มีความอดทนผู้ที่มีความอดกลั้นอัลลอฮ์พี่น้อง ไม่ว่าเรื่องเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ตามแต่เราต้องอดกั้นอดทนดังนั้นการเอาสอบรุการอดทนเนี่ยเหมือนที่นักวิชาการได้ให้นะครับว่าความอดทนนะมีอยู่สามประการหนึ่งเอาอบร่อล้วต่ออดทนนะในการที่จะ เชื่อฟังปฏิบัติตามเรื่องราวศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานานูวะตอลลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงช่วงนี้อัลลอฮฺอากาศเย็นนะคนถ้าไม่เชื่ออัลลอฮ์จริงๆถ้าไม่มีอีมานกับอัลลอฮ์ซุบฮานตลาจริงๆไม่สามารถที่จะอดทนนะที่จะยันกายของเขาขึ้นมานะมาซุบฮฮีเพราะอะไรครับมันหนาว มันเย็นไม่อยากอาบน้ำนะมาดเอาหลอก Allah, กำลังนอนอย่างมีความสุขดังนั้นพี่น้องครับการอดทนเป็นประตูที่อัลลอฮ์ซุบฮานวะตาจะเมตตาเราดังนั้นเราต้องเดินหาว่าอัลลอฮ์จะเมตตาด้วยกรบประตูเนี้ยนะบาบุซอบริประตูแห่งความอดทนเนี่ยอัลลอฮ์จะเมตตาเรา ถามวันนี้เราเมตตาในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานุอัตลากันบ้างไหม,ไมเ,เราได้อ,อดทนในเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานุอตลาบอกไหมทนที่จะปฏิบัติครับบางครั้งนะอัลลอฮฺอยากเลืกเกินนะฮะที่จะนะปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีอัลลอฮฺคนที่มีหัวใจหัวจิตหัวใจแบบนี้เป็นหัวจิตหัวใจที่น่ารักมาก เป็นหัวจิตหัวใจที่มีแต่ความสุขดูสิบางคนเนะ่ะเขาบริจาคในในเรื่องราวของศาสนาอาลัลลอ์กลับไปมีความสุขกลับไปอยากจะนะอยากให้ตนเองเนะี่ยได้รับความสุขจกอลัลลอฮ์สุบฮันตลาด้วยกับการบริจาคเรื่องราวช่วยเหลือนะฮะทำงานศาสนาของอลัลลอฮ์สุบฮานตลาบริจาคช่วยเหลือในการนะเผยแพร่ศาสนาของอลัลลอฮ์สุบฮันตลาในทางทีวีนะฮะอัลลอ์ นี่คือเรื่องยิ่งใหญ่ครับพอบริจาคไปแล้วเขามีความสุขเขาเรียกอัสซอบร,รอ,อดทน,นถามว่าเงินนมาจากไหนจากจากการทํางานอยาาเกลื่อแรงกายไปทําไรไนะ่ไถนาบางคนกีดย,ยางตากระกรรมลําบากแต่ยอมที่จะให้ทรัพย์สินที่เขามีเนี่ย ไปให้อัลลอฮ์บุาฮานตละาพอใจไปให้อัลลอฮ์บุาฮานและเปิดประตูแห่งความเมตตาของพระองค์มาสู่กับคนที่อดทนบริจาคในหนทางขอัลลอฮ์เหมือนกับที่าจารอบูตัลฮะท่านอบูตัลฮะเป็นคนที่มีฐานะในยุคยุคนั้น มีเลือกสวนไรเอ่อมีเลือกสวนเยอะแยะมากมายสวนอินทาลามัมสวนองุ่นอะไรต่างๆเยอะแยะครับพี่น้องแต่เมื่อได้ยินฮะดีเอเมื่อดีนอายะขอออัลลอฮ์บ ب าน ن วะตาลานะอัลลอฮ์บอกครับลันตานาลุลบรรท่านทั้งหลายจะไม่ได้รับในคุณงามความดีฮัตต at um uh bon ุมฟิกูมิมมาตูไฮบุนตราบจนกว่าท่านทั้งหลายจะ บริจาคในสิ่งท ah <Yeah, yeah. S 1> nah, ah ี่ท่านรักจะบอกภาษาเราหรือว่าอบูตัลฮะเนี่ยวิ่งหน้าเริดมหานบียา ر س و ل u ล l a h ฉันได้ยินอายะอายะนี้แล้วเนี่ยนะฉันได้ยินอายะอายะเนี่ยลันตานาลุลบิรฮัตตาตุนฟิกูมิมมาทุฮิบู พวกท่านทั้งหลายจะไม่ได้รับนะในคุณงามความดีตราบจนกว่าพวกท่านทั้งหลายจะบริจาคในสิ่งที่ท่านทั้งหลายรักมากๆเมืม่อฉันได้ยินอายะอยนนี้ยาออสุลลอฮส่วนของท่านนะที่ชื่อไบรอฮาเนี่ยฉันอยากที่จะทำนะครับให้ให้อะไรครับไม่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานุอัตตะ นะไปในหนทางของอัลลอฮฺสุบฮานุอัตละลาไปใช้ในหนทางของอัลลอฮฺเพราะฉันรักมากนะท่านอาบีบอกว่าไปดูสินะญาติพี่น้องของท่านเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่อะไรครับท่านอบูตอลฮะได้ยินอายะของอัลลอฮฺซุบฮานตละลาและอยากจะเป็นคนที่จะได้รับความสุขได้รับการนะ ตอบรับจะอัลลอฮ์สุบฮานุวัตลาในสิ่งที่เขามีอดทนเพื่ออะไรครับอดทนเสียสละเพื่ออัลลอฮ์สุบฮานุมัตลาในสิ่งที่ตนเองเขาเรียกว่าออาซอบรอาลัตออะนี่ประการที่หนึ่งอดทนในการที่จะเป็นบ่าวที่เชื่อฟังคําสั่งคําสอนที่อัลลอฮ์ได้รอสูลได้บอกอัลลอฮ์แล้รอสูลได้บอกเกี่ยวกับเรื่องทำทำอะไรครับบริจาคสิ่งที่ตนเองรักอ่า อันนี้สิถามว่าวันนี้เราทําตามเชื่อฟังคําสั่งคําสอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮวะตลาบอกไหมท่านบีบอกยังไงท่านบีบอกว่า,งงา,นนา,อ,วาอัฟดาลุสซาลาอัสซาลาตุอาลาวักติฮานามาที่ประเสริฐสุดนั่นก็คือนามาที่ตรงเวลาของมันเมื่อได้เวลานะเมื่อได้เวลาปุ๊บให้นามาแต่เราแหละ เอารอผัดไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งอากาศยังดียังสนุกต่อการชมนั่นดูนี่นะครับดูเพลิดเพลินกับเลิกสวนไรนะ่นาเพลิดเพลินกับสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้คือการทำงานไม่ยอมนามาดอะไรครับไม่ยอมนามาดอัสรีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอีกภาคหนึ่งเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนั่นนี่คือสิ่งที่อะไรครับเรานั้น นะยังไม่อะไรครับไม่เสียสละเพื่อในหนทางของอัลลอฮ์แต่ในหนทางของมนุษย์แต่บางทีเราเสียสละมากกว่านั้นเป็นไงเสียสละเนะเวลาของการนมาเราปร,ประวิงได้แต่เวลาเวลาอะไรครับเวลาเราจะขึ้นเครื่องบินนะจะเดินทางไปไหนด้วยกับเครื่องบินเนะี่ยถามว่าเราไปถึงสนามบินกี่โมง เราไปถึงสนามบินก่อนที่จะได้เวลาขึ้นเครื่องด้วยซ้ำไปนะถามว่าทำไมผมยึงหยุดตรงนี้บอกอยากให้พี่น้องได้คิดว่าเราเน่วเวลาทำเกี่ยวกับดุนยาเนี่ยเอาไปถึงก่อนเลยแต่ไปทำเรื่องเกี่ยวกับอาคิริเรื่องที่จะที่จะ ขนขวายคุณงามความดีที่จะเอาไปใช้หลังจากที่เราตายไปแล้วเน่ยเราทำไมประวิงเวลาเหลือเกินอยากให้เราได้คิดไปถึงเวลากนเครื่องบินจะออกเพอถ้าเราไปถึงเวลาไปตรงเวลาแป๊บน่ะแค่ตรงเวลาเน่ะเขาไมา่ให้ขึ้นเครื่องแล้ว แต่ถ้าหากว่าเรามาคิดนะอัลลอฮ์สุบฮานวุวะตะลาได้อะไรครับพอถึงเวลาแล้วพอไปแล้วปุ๊บอัลลอฮ์เก็บแล้วไม่ให้ไม่ให้คุณงามความดีแล้วเราจะเป็นยังไงครับพี่น้องนามาดยังไงก็ไม่ได้รับผล,ละบุญจากอัลลอฮ์สุบฮานุวะตะลาเหมือนกับเครื่องบินก็ไปแล้วเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่เราน่าจะคิดนะครับว่าชีวิตของผู้ศรัทธาอดทนที่จะเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะเปิดประตูความเมตตาให้กับเรา ประการที่สองอัลซอบรอานินมาอัลเซียอดทนที่จะไม่ทำนะในเรื่องที่ผิดที่พลาดนะเรื่องที่ไม่ดีไม่งามรู้ไหมว่ายาเสพติดฮารอมรู้ไหมบุหรี่หารมรู้ไหมการดื่มแล้วการดื่มเาามบียห้ารมรู้ไหมนะครับ การซื้อสลากินแบ่งซื้อหวยฮารอมรู้ไหมรู้แต่อดไม่ได้อัลลอพี่น้องถ้าเราทำไมเราเป็นคนอย่างนี้เราต้องมานอบทวนตัวเองว่าวันนี้เราจะต้องไม่เป็นคนแบบนั้นเมื่อในอัลลอฮ์ห้ามอัลลอฮ์นะ สั่งไม่ให้เราปฏิบตัติหรือท่านอบีมุฮัมมัดสลลัลสลามห้ามปรามเราไม่ให้กระทําเราต้องหยุดเราต้องลีกห่างแม้กระทั่งเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควรไม่เรื่องที่ไร้สาระเพราะคุณลักษณะของคนที่จะได้รับชัยชนะที่อัลลอฮ์สุบฮานวะตะลากล่าวในสุรอัลมุมินูนประการหนึ่งนั้นก็คือวัลละดีนะฮุม ว่าเหล่นั้นเขาเป็ลัวิมอรินบุคคลที่เขาหันเหจากเรื่องที่ไรสาระคนที่หันเหจากเรื่องที่ไรสาระไม่เอาแม้กระทั่งเรื่องสายไรสาระนี่เขาไม่ยุ่งเกี่ยวอันนี้ลักวมอริโดนเขาไม่สนใจไม่ต้องบอกว่าผิดนะแค่เรื่องไรสาระเท่านั้นเองนะ แค่เรื่องไร้สาระฉันก็ไม่เอาแล้วนี่ต้องเป็นคนแบบนี้เพราะอัลลอฮฺสุมาตลากาไว้ในนะฮะหลังจากนั้นว่าอุลาอกะฮุมุลวาริซูนอัลละดีนายาริซูนฟิรนี่คือคุณลักษณะของคนที่จะไปอยู่ในสวรรค์ชั้นฟิรดสไม่ตแต่ไม่ใช่แค่เรื่องฮารอมที่เขานั้นละและเละิกแค่เรื่องที่ไร้สาระขอให้เขายังไม่ยุ่งเกี่ยว ดังนั้นเขาจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์สุบตะลาด้วยกับชาววันชั้นฟิร์เดอสักพี่น้องนี่คือบุคคลที่อัลลอฮ์สุบฮานุตะลาปกปักรักษาในเรื่องราวต่างๆที่ให้เขานั้นต้องขอดุอากับอัลลอฮ์โออัลลอฮ์ขอให้ปกปักรักษาให้ชีวิตของฉันและครอบครัวของฉันให้ลีกห่างจากเรื่องที่ไม่ถูกต้องเรื่องที่หารอมเรื่องที่ไร้สาระด้วยเถอะขอกับอัลลอฮ์พี่น้อง ให้อัลลอฮ์สุบฮานวุวะตลาปกปักรักษาให้อัลลอฮ์สุบฮานุอะตลาคุ้มครองเราให้ออกห่างจากเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควรไม่สวยไม่งามน,นี่คือชีวิตของผู้ศรัทธาที่เขาไม่ละจากความพยายามที่จะให้เป็นบ่าวที่อัลลอฮ์สุบฮานุอะตลาเปิดประตูความเมตตาให้กับเขาอดทนครับพี่น้องอดทนที่จะให้ตัวเราเองอยู่บน คุณงามความดีและอดทนที่จะไม่ย่างกายเข้าไปในสิ่งที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่งามเรื่องที่ชั่วร้ายและประการที่สามอาสอบรูอานีอออเลอาาการอดทนนะครับต่อสิ่งที่เป็นบททดสอบต่างๆอัลที่เรารู้จักคือประเภทนี้ใช่ไหม อดทนให้บอบอให้อดทนคืออดทนเรื่องอะไรเรื่องสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบแต่ไม่อดทนในเรื่องทําความดีไม่อดทนที่จะไม่ยุ่งกับเรื่องที่นะไม่ถูกต้องแต่เรารู้จักกันเดียวอดทนเรื่องในสิ่งที่เป็นเรื่องที่การทดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮะอัลตละดังนั้นพี่น้องครับนะ ที่ท่านนบ,บีมุฮัมมัดสลลัลลอฮุอะลัยวะสัลลัมบอกกับพวกเราว่าอัชดุลบะละนะบะลาที่รุนแรงที่สุดนั่นก็คือนะหรือการทดสอบข้งอัลลอฮฺซุบฮานฮูวะตะลาที่มีมาน่นะกับคนที่กับบรรดาอัมบิยะบรรดานาบีซุมมัลอัมซัลฟัลอัมซัลหลังจากนั้นก็คนยิ่งมีอีมานยิ่งถูกทดสอบเยอะ ถามว่าข้อดีไม่เรื่องนี้การถูกทดสอบอัลลอฮ์พี่นงเรายึดว่าอัลลอฮ์สุบฮานตะลารักเรานะ่อัลลอฮ์ซุบฮานตะลาทรงรักเราในเมื่อเรานนั้นเป็นคนที่ถูกทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานตะลาอา้าวรักเราทำไมเราโดนทดสอบอาจารย์จะไม่รักอัลลอฮ์ซุบฮานตะลาได้ไงนี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์านะตะลาที่ให้เรานั้นถูกทดสอบเพราะอะไรครับ แสดงว่าอัลลอฮ์ยังรักเราเพาราะอัลลอฮ์บอกว่าไงครับอัลกออตันบีบอกว่าไงครับท่านบีบอกอิอะฮับ ذ ล أحب الله عمدن إ ب ت ل ا ء و บ ي เ <ME> <TER A. S 2> มื่ออัลลอฮ์รักใครคนหนึ่งคนใดก็ตามอัลลอฮ์จะส่งการทดสอบมายังคนคนนั้นสุบฮานอัลลอฮ์สุบฮานอัลลอฮ์พี่น้องอัลลอฮ์รักเรา ยิ่งอัลลอฮ์สุบฮฺลลอรักเราเท่าไรอัลลอฮ์ Allah ก็จะยิ่งทดสอบเราเท่านั้นดังนั้นพี่น้องครับการที่อัลลอฮ์สุบฮฺอัลลอทดสอบเราอย่ามานั่งเศร้าโศกเราอย่ามานั่งเสียใจเราอย่ามานั่งทุกข์กระทมพี่น้องเพราะอะไรครับเพราะชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหนะลีกจากการทดสอบของอัลลอฮ์สุบฮฺอัลลอ พราะการทดสอบของอัลลอฮ์สุบะฮ์ตาลาเพื่อให้เรานั้นกลับไปสู่อัลลอฮ์สุบะตลาลท่านบีบอกว่าอัลลอฮ์จะทดสอบมนุษย์บ่าวของพระองค์นั้นน่ะนะจนกระทั่งนะครับเขานั้นนะบริสุทธิ์สดใส,ดสเมื่อกลับไปหาอัลลอฮ์สุบะฮตาลาพี่น้องครับพี่น้องลองเห็นไหมเมื่อเขาต้องการที่จะให้เหล็กนั้นนะมีความใสสะอาดหรว่วมีความบริสุทธิ์ เขาจะเอานะไฟมาลนเพื่อให้สนิมอ,อกเคาะสนิมจนกระทั่งเหลือเหล็กแท้มาเป็นสร้างมีดสร้างเคียวสร้างจอบสร้างอะไรก็ตามแต่เพราะเอาเป็นเหล็กแท้มาทำมีคุณภาพดังนั้นเมื่อการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานวมตตาลามาถึงและมันทำให้เรานั้นเป็นคนแข็งเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่แข็งแรง นี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์สุลตลาถามว่าถ้าอัลลอฮ์สุลตลาไม่ทดสอบด้วยเรื่องราวต่างๆนานามากมายในชีวิตของเราแน่นอนครับเราไม่สามารถที่ยืนอยู่ได้ในวันวันนี้เพราะอัลลอฮ์อาจจะทดสอบเราเรื่องความหิวอัลลอฮ์ทดสอบเราเรื่องความหวาดกลัวความพอวงความเรื่องราวอัลลอฮ์จีปาทะวะละนับรวนนนะกุมบบชัยมินัลขอฟิวัลจูวนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอันฟุสิวัมรอน นะอัลลอฮ์สุบะตาลาจะทดสอบพวกเราจากความกลัวขากทรัพย์สินจากร่างกายนะครับจากเลือกสวนไรนะ่นาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทดสอบเราทั้งหมดเลยพี่น้องอัลลอฮ์ทดสอบเราหมดเลยแต่เราได้ผลกําไรจากการทดสอบก็คือความพึงพอใจของอัลลอฮ์สุบะตาลาและก็ความเมตตาของพระองค์นะฮะอย่าลืมว่าเราต้องอดทน คืออัลลอฮ์สุบฮานตะละและเราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์สุบฮานตะละอย่างแน่นอนวันนี้ประตูสู่ความเมตตาต้องจากลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลายดาวฟิกวันฮิดายะว์วัสสลามุอะลัยกุมุอะลัยฮุตุลลอฮ์วะบะเราะกะดูเราจะเป็นดังแสงแห่งรุงร่งอรุณอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา